จุดเด่นในเรื่องของสมรรถนะก็จะเป็นในเรื่องของระบบ AYC นะครับที่เราได้ลองกัน ในหลายๆสภาพถนนหลายๆช่วงการเดินทาง ตัว AYC เนี่ยมันจะทำงานเมื่อเราเข้าโค้งด้วยความเร็วนะครับแบบว่าที่เราไม่ยกคันเร่ง นะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่ ตามตัวไหมครับอาจารย์บอย
อ่ามีเซ็นเซอร์อยู่สาม สามตำแหน่งสามชุดแล้วกันนะครับสามชุดนะครับ
จะมี
มีชุด
G sensor
G sensor
แล้วก็
อ่าตัว Yaw rate sensor
Yaw rate sensor
แล้วก็ speed sensor ครับ
ครับจะคอยตรวจจับเมื่อเราเข้าโค้งด้วยความเร็วโดยที่เราไม่ยกคันเร่งนะจังหวะที่เราเข้าโค้งเนี่ยเกิดอาการลื่นไถลหรือสลิปเนี่ย ตัว AYC เนี่ยจะเข้ามาทำงานควบคุมนะครับแต่ถ้ามันเกิน over เกิน limit เนี่ยตัว traction หรือระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวเนี่ยจะช่วยจับ ช่วยเบรกล้อที่ลื่นไถลให้เราควบคุมโค้งอ่า
ใช่
ก็แล้วแต่จะเรียกบางค่ายก็เรียก อี เอส พี นะครับ
แต่สำหรับมิซูเขาจะเรียก เอ เอส ซี
เอ เอส ซี นะครับก็จะช่วยตรวจจับเบรกล้อที่ลื่นไถลให้เราควบคุมเข้าโค้งได้อย่าง
ใช่ครับ
ง่ายดายและปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับ